อันนี้คือตัวอย่างที่แบบโคตรเห็นภาพเลยมันคือแบรนด์ Burberry จุด peak เลยจุด peak เลยมันจะเป็นตอน 1914 เขาคิดค้นเสื้อกันฝนแบบเหมือนของทหารอะ
อืม
ได้แล้วมันดังมาก แต่ว่าเขาอะรู้สึกว่าคนอื่นก็เลียนแบบก็เลยต้องทำลายอะไรลายหนึ่งขึ้นมาใส่เข้าไปในซับในเพื่อให้เห็นว่าดูปุ๊บมันก็คือลายตารางหมากรุกสีน้ำตาล
อ่า
แล้วมันบูมจัดมันบูมจนยุคแบบยุค 70นะทุกคนแม่งไม่ใส่เสื้อข้างนอกอะคือแม่งกลับเสื้อเอา
กวับเสื้อเอาข้างในมาโชว์
กลับเสื้อเอาข้างในมาโชว์ข้างนอก แล้ว Burberry แม่งเห็นว่าโอ้นี่แหละถุงเงินถุงทอง
อ่า
มันก็เลยขายอีตารางนี้เว้ยให้กับ
ถึงทุกวันนี้เลย
แม่งแทบทุกอย่าง แต่ว่ามันมีช่วงนั้นแหละช่วง 70 เป็นต้นมาจนถึงปี 2006อะคือแม่งย่ำแย่หาที่แบบคนไม่อยากซื้อ เพราะว่ามันเห็นอันเนี้ยก็คือใครก็จับต้องได้ มันไม่มีความเป็นเสน่ห์ของแบรนด์หรูแล้วตอนปี
อ่า
2006 เขาเลยจะแก้เกม เขาไปจ้าง CEO ใหม่คนหนึ่งเข้ามา CEO คนนี้สิ่งแรกที่เขาทำเลยอะคือเขากลับมาหา identity ตัวเองว่าเฮ้ยเราคือแบรนด์ที่มันต้องไม่ mass อะคือมึงต้องจับต้องได้ยากอะไม่ใช่แบรนด์ของทุกคนเว้ยมันถึงจะเป็น luxury brand ไง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แม่งสิ่งแรกที่ทำคือไปขอเงินมาประมาณ เป็นล้านล้านปอนด์อ่ะเพื่อไปขอซื้อลิขสิทธิ์คืนมาจากแบบประมาณ
อืม
20-30 บริษัททั่วโลกเลยที่ซื้อไอ้ลายตารางนี้ไปอ่ะแล้วไปใส่กับอะไรก็ไม่รู้ว่ากลับมาเป็นของตัวเองคนเดียวเท่านั้น
อืมอืมอืม อืม
ปีเดียวอ่ะหลังจากที่ทำอย่างเงี้ยแล้วแบรนด์ก็มีดีไซน์ใหม่ๆอะไรออกมา ก็คือยอดขายเพิ่มเป็น2เท่าหุ้นขึ้นนู่นนี่นั่นแบบเต็มไปหมดเลย แล้วคนก็กลับมารัก Burberry แล้วก็กลับมาได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ luxury ที่แบบเออคนแบบอยากกลับมาใช้อยากกลับมาเลือกซื้ออะไรเงี้ย